สวัสดีครับพี่ชื่อนิติภูมิโทแกะนะครับผม เอ่อเป็นนักศึกษาของสำนักนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับวิชาหน้าที่พลเมืองในชั้นม หนึ่ง เชิญชมได้เลยครับน้องๆครับผมก็มาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลย ใน วิชาหน้าที่พลเมืองนะครับในชั้นม หนึ่ง อ่าเริ่มด้วยหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งบทบาทและหน้าที่ของเยาวชนนะครับที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินะครับผม บทบาทเนี่ย <coughs> มันก็จะแยกออกเป็นสี่ สี่ลักษณะลักษณะที่หนึ่งก็คือบทบาทหน้าที่ของเยาวชนนะครับ อันที่สองคือสิทธิและเสรีภาพ สามการเคารพสิทธิและเสรีภาพสี่ผลกระทบที่จะได้รับในการเคารพสิทธินะครับ เอ่อเดี๋ยวมันก็จะมีต่อไปสไลด์ต่อไปก็จะเป็นความหมายนะครับ นี่คือบทบาทหน้าที่ของเยาวชนนะครับ คือการเคารพกติกาของสังคมปฏิบัติตนตามกฎหมายนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีระเบียบวินัยนะครับผม แล้วก็จะมี ส่วนของคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็มีส่วนร่วม ในการทำกิจกรรมทางสังคมนะครับ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรักษา สาธารณสมบัตินะครับผม สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่ดีงามของไทยเรานะครับ สิทธิและเสรีภาพนะครับ ความหมายของสิทธิและเสรีภาพก็คือสิทธิเนี่ย จะหมายถึง ประโยชน์ ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองให้แก่บุคคลใน การกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เสรีภาพก็คือ ความมีอิสระ ในการกระทำใดๆนะครับโดยไม่ต้องไปล่วงละเมิด สิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ สิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับก็จะ แบ่งเป็นตามบนสไลด์นะครับก็จะมีเสรีภาพในเคหสถานเสรีภาพในการเดินทางสิทธิของบุคคลในเรื่องส่วนตัว เสรีภาพในการนับถือศาสนานะครับ นะครับ สิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะครับผม ประชาชนทุกคนมีสิทธิที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมการพิจารณาคดีต้องมีความถูกต้องรวดเร็วและความเป็นธรรมนะครับ เยาวชน เสรีสตรีผู้สูงอายุผู้พิการหรือ ทุพพลภาพนะครับมีสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง ในการพิจารณาคดีอย่างเหมาะสมนะครับผม ต่อไป สิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพนะครับ คือการประกอบอาชีพเนี่ย ก็ต้องเปิดให้การแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม บุคคลทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับหลักประกันความปลอดภัยในการทำงานนะครับ <coughs> ต่อไปในด้านของการศึกษา ประชาชน มีสิทธิ์เสมอภาคกัน ในการได้รับเข้าการศึกษาไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีอย่างทั่วถึงโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ มีเสรีภาพในการเลือกวิชาเรียน การเรียนการสอนนะครับ ส่วนในด้านของ สาธารณสุขและสวัสดิการจากรัฐนะครับ ก็จะได้ บริการสาธารณสุขที่ได้รับมาตรฐาน ห้ามใช้ความรุนแรงและการปฏิบัติอันไม่เป็นธรรม รัฐต้องให้ความช่วยเหลือแก่บุคคลผู้ยากไร้นะครับ ส่วนในสิทธิในด้านของข้อมูลข่าวสารและการร้องเรียนนะครับ บุคคลมีสิทธิเข้าถึง ข้อมูลข่าวสารสาธารณะ และก็มีสิทธิเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ และได้รับ แจ้งผลการพิจารณาภายในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ส่วนในด้านของการชุมนุม และสมาคมนะครับ การชุมนุมเนี่ยจะ ก็ชุมนุมได้นะครับ เป็นเสรีภาพ ชุมนุมได้โดยสงบและปราศจากอาวุธนะครับ แล้วก็ มีเสรีภาพในการรวมตัวกันเป็นสมาคม หรือเป็นกลุ่มองค์กรนะครับ มีเสรีภาพในการรวมตัวกันจัดตั้งพรรคการเมืองนะครับ สิทธิชุมชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ อื่นๆอีกที่จะช่วยชุมชนของเรานะครับ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่านะครับ การเคารพสิทธิและเสรีภาพ การเคารพสิทธิและเสรีภาพนะครับ คือหนึ่ง ก็คือปกป้องสิทธิและเสรีภาพของตนเองนะครับ สองคือใช้สิทธิและเสรีภาพตามกรอบแห่งกฎหมาย มีจิตสาธารณะ ไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น ใช้สิทธิและเสรีภาพตามกรอบแห่งศีลธรรมและวัฒนธรรม ไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะครับ ผลที่จะได้รับในการเคารพ สิทธิและเสรีภาพ ก็ขึ้นมา คือ ช่วยเสริมสร้างรากฐานประชาธิปไตย สร้างความแข็งแกร่ง ให้กับชุมชนและสังคม ลดความขัดแย้งข้อพิพาทระหว่างกัน สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติด้วยนะครับ